안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง T by T หรือว่า Tomorrow by Together นั่นเองนะครับในตอนนี้ก็ได้มีการคัมแบ็กแล้วอย่างเป็นทางการ พร้อมกับปล่อยเพลงใหม่ เอ็ม วี ใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ฟังเพลงใหม่ของ T by T เนี่ยไปติดตามดูกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าเพลงดี เอ็ม วี เนี่ยเลิศมากๆหนุ่มๆทุกคนหล่อแล้วก็น่ารักมีความหวานหวานละมุนละมุนนะครับใครที่ชอบแนวนี้บอกเลยว่าทุกคนนั้นจะใจฟูแน่นอนเพลงเขาดีไม่ไหวปังสุดๆไปเลยจริงๆนะครับถูกใจแม่เกามากๆเพราะว่าทันทีที่ปล่อยเพลงออกมาเนี่ยก็คือพุ่งขึ้นชาร์ตแบบถล่มทลายและล่าสุดในตอนนี้เนี่ยชาร์ตดีจริงๆนะครับเป็นอะไรที่ประทับใจแฟนๆของ T by T มากๆ T by T นะครับในตอนนี้กลายเป็นศิลปินรายแรกเลยในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถนำเพลง ห้า เพลงของอัลบั้มใหม่นะครับเข้าสู่ท็อป สิบ หรือว่าท็อป สิบ ของ Melon Top หนึ่งร้อย ได้ในเวลาเดียวกันเข้าไปพร้อมๆกันเลย ซึ่ง ห้า เพลงของ T by T หรือว่า Tomorrow by Together ครั้งนี้นะครับก็คือทั้งอัลบั้มเหมาไปเลยทั้งหมดนะครับพุ่งเข้าสู่ท็อป สิบ ของ Melon Chart หรือว่า Melon Top หนึ่งร้อย เนี่ยแบบรัวๆเลยตั้งแต่อันดับที่ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า นะครับคั่นด้วยอันดับที่ สี่ จาก Hype Boy ของ New Jeans และก็อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นเพลง Comeback เป็นเพลง title ของอัลบั้มอย่าง Sugar Rush Ride ก็คือขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ สาม นั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยเป็นรองเพียงแค่ Ditto แล้วก็ โอ เอ็ม จี เท่านั้นนะครับในตอนที่เรากำลังอัดคลิปอยู่นะครับไม่รู้ว่าหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยไปแล้วเนี่ยชาร์ตเพลงจะขยับขึ้นไปได้อีกมากขนาดไหนแต่ที่แน่ๆก็คือสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับกับการเป็นศิลปินรายแรกในประวัติศาสตร์เลยที่สามารถพาเพลง ห้า เพลงติดกันเนี่ยเข้าไปอยู่ในท็อป สิบ ของ Melon Top หนึ่งร้อย ได้นะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเพลง title หลักของอัลบั้มนี้เนี่ยยังอยู่ในอันดับที่ สี่สิบหก นะครับของ Melon ยี่สิบสี่ Hit สูงที่สุดแล้วนะครับของ Idol Boy Group ในเจเนอเรชันที่ สี่ ตั้งแต่มีมาจนถึงตอนนี้เลย T by T เดบิวต์มาด้วยอันดับที่ สี่สิบหก ของ Melon ยี่สิบสี่ Hits นะครับเปิดมาก็คือปังสุดๆไปเลยนี่เป็นเพียงแค่วันแรกเท่านั้นนะครับเพิ่งจะได้ขึ้นโปรโมทเองต้องมารอดูกันว่าหลังจากที่โปรโมทไปอีกสักวันสองวันเนี่ยชาร์ตจะกระตุ้นขึ้นอีกขนาดไหนด้านชาร์ตเนี่ยที่ว่าปังมากๆแล้วนะครับด้านยอดขายเนี่ยก็ปังไม่แพ้กันเลยเพราะว่า T by T นั้นสามารถที่จะทำยอดขายในวันแรกนะครับหลังจากที่เปิดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยมียอดขายวันแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านอัลบั้มนะครับบนฮันทอซึ่งยอด หนึ่งจุดแปด ล้านเนี่ยก็เป็นยอดที่อยู่สูงที่สุดแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับถึงแม้ว่าจะเปิดปีมาได้ไม่นานนะครับแต่ว่าถ้าหากว่านับในประวัติศาสตร์ของฮันทอทั้งหมดแล้วเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่ สี่ กันเลยนะครับทุกคนเจาะเข้ามาอยู่ในท็อป ห้า ของยอดขายอัลบั้มวันแรกบนฮันทอได้อยู่ในอันดับที่ สี่ แล้วก็ยังสูงสุดในอันดับของปี สอง พันยี่สิบสาม นี้ด้วยนะครับบนฮันทอสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับ T by T Tomorrow by Together เพิ่งจะ comeback มานิดๆเท่านั้นแต่ว่ายอดต่างๆเนี่ยคือพุ่งพุ่งแล้วก็พุ่งแฟนๆเนี่ยตบมือเฮกันมากๆทั้งด้อมเลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ T by T นั้นดีใจมากขนาดไหนนะครับที่ปังขนาดนี้ในการ comeback ครั้งนี้เนี่ยมาคอมเมนต์ชื่นชมแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี หรือว่ายังไม่ได้ฟังเพลงใหม่รวมไปถึงเพลงอื่นๆในอัลบั้มนะครับสามารถไปติดตามฟังสามารถไปติดตามดู เอ็ม วี กันได้เลยบอกเลยว่างานดีสุดๆนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับสวัสดีครับอันยอง